ครับผม มื้อนี้สิจี้หมากลิ้นไม้เด้อครับเด้อก้อยหมากลิ้นไม้พี่น้องมื้อนี้ มีอยู่สามหน่วยพี่น้อง จี้แล้วสิก้อยปั่นพี่ปั่นน้องกินเด้อ ยายกอมยากบ่หมากลิ้นไม้นี่ ยากละมาบินมาเลยคันยากฮะ ลิ้นไม้บ่ได้ซื้อจากบาทยายกอมนี่สามหน่วยนี่ อยากกินปลูกเองยายกอม จังบ่ได้ซื้อจากบ้านเด้อยายกลมเด้อ เดี๋ยวถ้าเบิ่งพี่น้องจี้แล้วมันสิเป็นได้ได ก้อยแล้วมันสิเป็นได้ไดรสชาติมันสิแซ่บหรือมันสิบ่แซ่บถ้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จี้มักลิ้นไม้พี่น้อง ก้อยมักลิ้นไม้เพิ่นเว้า ครับผมใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว ที่กำลังพลิกกำลังได้ที่พี่น้องเลย เดี๋ยวถ้าเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องนะ ว่ามันจะเป็นยังไงอันลาบหมักลิ้นไม้คือก้อยหมักลิ้นไม้พี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้องเลยกินแล้วเฮาบ่อยากออก เตะกระตาบข้างเฮาบ่อยากออกเด้กลมเอ้ยมันแซ่บ ครับผม ย่างไฟได้ที่แล้วไปเลยพี่น้อง เอาไปล้างน้ำเลยบาดนี้พี่น้องเลย ครับผมได้ที่แล้วล้างเลยพี่น้อง ล้าง ที่นี่ออกเด้อพี่น้องเด้อ บ่ล้างอันตัวไฟไหม้นี่ ออกแล้วมันกินบ่ได้ได้พี่น้องเลย ต้องล้างดีๆพี่น้องเลย เอาแบบลูกทุ่งลูกทุ่งรสพี่น้อง บ่ต้องพิถีพิถันพี่น้องเฮ็ดอาหารฮะ เอาว่าแต่มันสะอาดจักเล็กจักน้อยเลยก็พอ เฮ็ดงามหลายมันสิกินบ่แซ่บพี่น้องเลย บ่ต้องพิถีพิถัน นี่พี่น้อง ล้างเรียบร้อยพี่น้องสองน้ำ สามน้ำพี่น้องพอ อย่าให้ยายบัวพันธุ์ ก้อยพี่น้อง เป็นไดพี่น้องได้การบ่ การปีนข้าวบ่ยายกลม เตรียมตัวพี่น้องบาทนี้หลังจากล้างแล้วเรียบร้อย เตรียมตัวหั่นเลยพี่น้อง คือท่านสิบ่หั่นก็ได้พี่น้อง
กินแนวใด
ท่านกัดกินเลยก็ได้ กัดกินมักเพชรน้ำลังก็ได้ข้าวคั่วหัวหอมกินน้ำลังก็ได้พี่น้องเลย <laughs> แล้วแต่ท่านสิมัก ว่ายอกว่ายอกว่ายอกยายกลมซื้อดอกพี่น้องเอ้ย แม่นไผก้อยหมากลิ้นไม้สิบ่หั่นเพิ่นเว้ายายกลมเขาก็หั่นแหละเพิ่นเว้า มันบ่หั่นมันสิกินแนวใดเพิ่นว่ามันก็ฆ่าคอตายเลยตาซะนี่เพิ่นเว้ายายกลม <laughs>
ยำตัวเนาะ
มายายกลมมาเบิ่งวิธีก้อยหมากลิ้นไม้เด้อยายกลมเด้อนี่ คือบ้านเฮาเอิ้นลาบหมากลิ้นไม้พี่น้องเอ้ย
บ่มีหอมปี
อาหารมื้อนี้หมากลิ้นไม้บ่ได้ซื้อจักบาทเด้อยายกลมเด้อ
ซื้ออยู่หมูสับอันนี้
ซื้อแต่หมูสับหน่อยนึงพี่น้องวังสองบาทนี่แหละหมูสับก็ได้ หมักเพชรบาทนึงข้าวคั่วบ่ได้ซื้อพี่น้องเอ้ย
ตำเอา
คู่ใจคู่ใจพี่บุญมีเคยกินบ่นี่มาเด้อ มาลองดูมาลองดูว่าก้อยหมักลิ้นไม้ลาบหมักลิ้นไม้มันสิแซ่บ เฮาใดรสชาติดีเฮาใด ครับผมอันเป็นอันเซ็ตชิ้นอันหั่นหมักลิ้นไม้พี่น้องเอ้ย ใส่เครื่องเคียงได้พี่น้องบาดนี้ ตามมาด้วยหมูสับครับผม ตามด้วยหมูสับ
มักหลายใส่หลายมักน้อยใส่น้อย
มักน้อยใส่น้อยมักหลายใส่หลายเพิ่นเว้า ตามด้วยข้าวคั่วครับผม ตามด้วยข้าวคั่ว
นี่ก็มักน้อยใส่น้อยมักหลายใส่หลายคือกัน
ตามด้วย
พริกป่น
พริกป่นพี่น้องพริกป่น
เผ็ดบ่
ครับ ตามด้วยพริกป่น
บ่เนาะ
บ่ต้องใส่หลายมันเผ็ดมัน มันร้อนพี่น้อง ตามด้วย
น้ำปลา
น้ำปลานิดนึงพี่น้องเออ
มะนาว
ตามด้วยมะนาวพี่น้อง มะนาว
หัวพริกหอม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 
ตามด้วยหอมพี่น้องเออ
คนบัด
คนพี่น้อง ชูรสใส่บ่ครับ
บ่ต้องใส่
ชูรสบ่ต้องใส่เพิ่นว่าฮะ
แซ่บแล้ว
ชูรสบ่ต้องใส่กระแซ่บแล้วเพิ่นว่า
ผู้ใดมักก็ใส่
เอากันเลยเพิ่นมา ครับผมคนแล้วเรียบร้อยพี่น้อง อยากใส่จักหน่อยเป็นอย่างชูรสเพื่อให้ยายกลมกินแซ่บๆจักหน่อย เอาชูรสมาใส่บ่ซั่นยายกลมกินสิบ่แซ่บ เอาชูรสมาพี่น้อง
ผงนัวผงนัว ผงนัว
ผงนัวหน่อยนึงพี่น้องบ่ต้องใส่หลายพี่น้องเอาพอดีให้มันเป็นรสชาติอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นอันเสร็จสิ้นพี่น้อง
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายผงนัว
กินข้าวกะละมังเลยบ่ต้องใส่จานพี่น้อง กินข้าวกะละมังกะแซ่บคือเก่าหั่นละพี่น้องเลย
ชิมก่อน
เสียบเบิ่งครับ
ใส่ปลาหน่อยนึง
ขาดน้ำปลาคนว่าพี่น้อง เย้
มีหอมปีใส่เนาะ สะระแหน่นี่นะ
เป็นอันเสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ย
บ่เผ็ดพอดี
แซ่บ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 
ไปอีกรอบนี้ ชิมไปชิมมากหมดจ้ะ อืม
ได้การปะครับ
ได้การได้การ
อ่าผ่านออย
แซ่บ
สรุปแล้วก็มักลิ้นไม้ เนื้อลาบมักลิ้นไม้มือนี้เบิดอยู่ละเรา ประมาณสองบาทนี่แหละยะกลมเลย ซื้อกับประมาณสองบาทมักลิ้นไม้บ่ได้ซื้อเด้ก็สิเว้านี่ ใส่หอมอีกจักหน่อยเพิ่นเว้า เพิ่มมะนาวอีกจักหน่อย
บักนาวก็บ่ได้ซื้อ
มะนาวก็บ่ได้ซื้อยะกลม มะนาวปลูกกินเอง มักลิ้นไม้ก็ปลูกกินเอง
โอ้ห่อนคอเด้อ
เอาสิไปหาซื้อเสียเงินเสียทองให้มันยากเฮ็ดหยังพี่น้อง เจ้ามาประเทศไทยแล้วให้เจ้าเอาเม็ดมันเมื่อปลูกเด้อยายกลมเด้อ จังบ่ได้ซื้อ เอาแซ่บแล้วพี่น้องแซ่บแล้ว
ห่อนคอ ห่อนคอซิมจำนี่
สุดยอด ครับผม มาน้อง ซีมากลิ้นไม้นำยายบัวพันธุ์
บ่ซิมแล้วกินข้าวจะหิว
เขาเอิ้นมักลาบมักลิ้นไม้พี่น้องเอ้ย
มามาข้าว
ใครอยากมาเด้อมากินน้ำยายบัวพันธุ์เด้อ นี่ครับเป็นจะแซ่บบ่ครับ ลาบมักลิ้นไม้ คือลาบมักเพกาแหละครับผม ภาคกลางเรียกมักเพกานี่ครับผมผักเครื่องเคียงเพิ่นมีมักแตงมี มะเขือแข้ง
ผักแพรว
ผักแพรวผักติ้ว มักถั่วพี่น้อง
ผักติ้วส้ม ผักติ้วส้ม
ผู้ใดอยากแล้วเข้ามากินน้ำกันพี่น้องมาเสียมเบิ่งเนาะว่าลาบมักลิ้นไม้คือลาบมักเพกานี่ ว่ารสชาติมันดีเฮาใด
ครับครับ
แซ่บเฮาใดพี่น้อง อร่อยที่สุดในสามโลกคนเว้ายายบัวหลวงคนเว้า เข้ามาเสียมน้ำกันพี่น้อง สุดยอดสุดยอด สุดยอดของงานสร้างอลังการคนเว้า
ผักแพรวพี่น้อง
กินผักแพรพร้อมพี่น้อง กินผักกับพร้อม
ตัว
คือบ่ใส่ซ้อนครับ
บ่ขมได้ ไปหยังก่อนมือคุยแล้ว
ซ้อนมีบ่ใส่ซ้อนพี่น้องเอ้ย มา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 พี่น้องมาทางใกล้ทางไกลทางไทยทางลาว เหนืออีสานออกตกมากินน้ำกันพี่น้อง ลาบเพกาหรือลาบหมักลิ้นไม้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 พี่น้อง ขอจบคลิปแค่นี้นะพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆ
แข้งกับปลูกเอง ผักแพ้วกับมีในสวน
ผักแพรก็ปลูกเองคนเว้า มักเคยแข้งก็ปลูกเอง
มากระถินแกไว้อยู่หลังบ้าน
มักกะทินก็บ่ได้ซื้อพี่น้อง สุดยอดพี่น้องเอ้ยอยากอย่างปลูกกินเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามันปลูกเครื่องบินได้ก็สิปลูกอยู่ดอกเครื่องบินก็ได้ นักปลูกบ่ได้เครื่องบินพี่น้องเอ้ย อันปลูกเครื่องบินได้สิปลูกเครื่องบินเอามาขึ้นอยู่ อ่ะบ๊ายบายพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณครับ